เฮ้ยมาลุ้นด้วยกันนะว่าใครเป็นเจ้าของของขวัญชิ้นนี้ นี่มันกลยุทธ์วิ่งราวชัดๆเลยฉกแล้วก็เก็บของขวัญปีใหม่ที่ตั้งใจจะให้เพื่อนๆ มาแล้วนะคะชะแนน เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะว่าใครเป็นเจ้าของของขวัญชิ้นนี้ เอ๊ะซันตาคลอสใจดีคนนั้นเป็นใคร นี่อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะไออันนี้ต้องรู้ละ มาแบบนี้ต้องรู้แน่นอนแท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 นอ๋อเป็นของขวัญคริสต์มาสจริง ๆ ด้วย จากแทน อ๋อโอเค นี่จาก M Trading นั่นเองนะคะ แล้วก็คือโบรกเกอร์ M Trading M Trading นี่คือทุกปีนะคะ ปีที่แล้วจิ๊บก็ได้กระเช้าปีนี้ ได้กระเช้าจาก M Trading เหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าจะได้กระเช้าเหมือนทุกๆ ปี ก็กะว่าเออเดี๋ยวจะทำคลิปขอบคุณแหละ ไหนๆก็ขอบคุณพร้อมกันเลยสำหรับของขวัญที่เสมอต้นเสมอปลายทุกๆ ปีนะคะ ก็จะมีของขวัญแบบนี้เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสมาให้ทุกปีเลย ดูแลอย่างดีบอกเลยว่าดูแลดีกว่าแฟน <laughs> แฟนใครเขาให้กระเช้ากันล่ะจ๊ะเดี๋ยวมาดูนะว่าของขวัญกุชชี่อันนี้จาก M Trading เป็นอะไร เป็นอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเราโทรหาคุณเฟิร์นดีกว่าว่าแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับนางเลยดีกว่านะ น่ารักจังเลยอ่ะ อยากเห็นแล้วนะ แต่ว่าเปิดพร้อมกับเธอดีกว่าไหนๆเธอก็เป็นคนส่งมาให้นะคะ จาก M Trading นะคะ เดี๋ยวขอโทรหาผู้บริหารของ M Trading นะคะ ฮัลโหลค่ะ คุณเฟิร์น ต้องเรียกคุณเลยนะ แม่ได้ของขวัญจากคุณเฟิร์นแล้ว
ปังปุริเย
น่ารักมากเลยกรี๊ดมาก
ชอบหรือเปล่า
กรี๊ดมาก เอาล่ะ ก็เลยแบบว่าตั้งใจว่าจะมาแกะของขวัญพร้อมๆกัน
อ๋อได้ค่ะ
ปลุกนิดนึง เปิดกล่องค่ะเปิดกล่องแล้ว เปิดกล่องแล้วนะคะ
อ๋อหญิงใหญ่
ว้าว กระเป๋าเขียวเหนียวซับค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าเขียวเหนียวซับของกุชชี่นะคะ จากโบรกเกอร์ M Trading นะคะ ส่งมาให้เราเป็นของขวัญคริสต์มาสค่ะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะเฟิร์น เฮ้ย
ค่ะ
ปีนี้คืออะไรยังไงทำไมปีนี้พิเศษกว่าทุกปีคะ
ฮัลโหล ก็เออเห็นพี่จิ๊บตั้งใจทำงานแบบมากแล้วคือมันเป็นช่วงที่แบบมันมีช่วง drop ของมันใช่ป่ะพี่แต่คือยอดก็คือไม่ได้ drop ตามนะคะก็ยังปังอยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็อยากจะให้แบบว่าเป็น royalty กันไปนานๆอะไรแบบนี้แล้วลูกค้าก็ขอบคุณมาด้วยแหละที่แบบดูแลพอร์ตเขาอย่างดีเลย
โอเค ก็ขอบคุณค่ะ จริง ๆ ดูแลพอร์ตอะตั้งใจอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น พี่จิ๊บไม่ได้ทำเหมือนกับเออทำเล่นๆอะทำจริงจังจริง ๆ แล้วก็โบรกเกอร์ M Trading เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่พี่จิ๊บเลือกใช้มาแล้วรู้สึกว่า happy ทั้งในเรื่องของ ระบบทั้งในเรื่องของ support ด้วย ลูกค้าหลายๆคนที่แบบมีปัญหาคือพี่บอกเลยว่า เป็นโบรกเดียวที่ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยพี่อย่างเงี้ยพี่ชอบมาก เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าให้เลยอะไรเงี้ยคือพี่ชอบอ่ะนะก็จริงๆแล้วบริการดีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยน่ารักมากเลยของขวัญชอบมากนะคะ
คิดว่าน่าจะชอบอะไรแบบนี้เนาะ
ขอบคุณมากจ้าเฟิร์นสำหรับกระเป๋านะคะปีหน้าขอ M Trading มีลูกค้าเยอะๆมีแต่ลูกค้าน่ารักน่ารักมีแต่คนอยากเข้ามาร่วมงานกับ M Trading เยอะๆเลย น่ารักขนาดนี้คุณต้องเข้ามาร่วมงานกับ M Trading แล้วนะคะ
เราก็มีโปรเจกต์กันอยู่เดี๋ยวเราจะได้รู้ในแบบตอนต่อไปใช่ไหมพี่จิ๊บ
ใช่ใช่เพราะว่าเรามีของขวัญให้พี่ใช่ไหมพี่ก็มีของขวัญให้ลูกค้าเหมือนกันหุยกำไรดีมาก
เสร็จแล้วหรอที่ตอนนั้นกำลังเมาอะกำลังโมอยู่เสร็จแล้วหรอแต่
อันนี้ อุ้ยเสียดายเธอจะไม่เห็นหน้าจอคอมฉันนะสิให้คุณทางบ้านนะคะได้เห็นละกันเนาะว่านี่คือกำลัง test นี่คือ test 1 ปีนี่ทุน500เหรียญนะคะทำกำไรไป 2,515 เหรียญใน1ปีนะคะจากทุน500เหรียญอันนี้เฉพาะคู่เดียวนะแต่ว่าตัว dashboard เนี่ยจะสามารถ run ได้หลายๆคู่พร้อมกันเลยนะคะกลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์การแบบวิ่งราวคือเข้าปุ๊บบวกปั๊บแต่ถ้าเกิดว่าไม่บวกปุ๊บมีวิธีการแก้พอร์ตในตัวของมันด้วยซึ่ง 99% แล้วไอ้น้องเหลือทำเป็น dashboard เองแล้วก็พี่ก็จะเอามาแจกให้กับลูกค้า M Trading ของเองด้วย
ปรบมือ
ปรบมือค่ะ
ตบนานค่ะเดี๋ยวลดทุน
พี่บอกเลยว่าไม่มีเงื่อนไขของขวัญปีใหม่ที่แจกลูกค้าคือของขวัญจริงๆไม่มีเงื่อนไขเป็นลูกค้าไป Money Management เอาเองว่าคุณจะใส่ทุนเท่าไหร่ไปจัดการบริหารเงินเอาเองนะคะไม่มีบังคับแต่บอกได้เลยว่าคุณจะอยากทำให้เงินมันเพิ่มขึ้นเองอ่ะ
แนะนำค่ะเข้ามาได้แล้วก็มีปัญหาอะไรก็คือทีม support ก็พร้อมรองรับนะลุยไปด้วยกันละกันเนาะ
โอเคจ้า จ้า
ได้ค่ะไว้เดี๋ยวคุยกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตัวที่คุยกันไว้จะมาแจกจริงๆนะเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะจริงๆแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะจำกัดเพียงแค่50ท่านเท่านั้นเองแต่คนที่เป็นนักเรียนอยู่แล้วหรือเป็นสมาชิก Copy Trade อยู่แล้วคุณไม่ต้องมาชิงสิทธิ์อะไรเลยคุณได้สิทธิ์นั้นอยู่แล้วชัวร์ๆนะคะให้คุณได้แน่นอนเลยนะคะแต่ว่า สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือว่าไม่ได้เป็น ลูกศิษย์หรือว่าไม่ได้เป็นลูกค้า Copy Trade ก็ให้แค่50ท่านนะคะถ้าจิ๊บเปิดปุ๊บเนี่ยยังไงก็อย่าพลาดนะคะคุณต้องรีบจองสิทธิ์เร็วๆเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันกับของขวัญปีใหม่ที่จิ๊บบอกเลยว่าเฮ้ยภูมิใจดีใจถ้าทุกคนถ้ามันสามารถเอาไปให้ทุกคนแบบทำเงินได้จิ๊บ happy มากๆเลยนะคะ
แล้วอย่าลืมกด subscribe
ยัง
กดกระดิ่งดิ้ง ยังไม่จบ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะเด็กๆไปเต็มตัวค่ะชุดพร้อม
พร้อม
ผมพร้อม
ไม่พร้อม
อ้าวไปพร้อมไปเตรียมสิคะไป
ไปกันเลย
เย้ นี่เราอยู่ในร้านอาหารนาโอแบงคอกนะคะกับ
เรามาอยู่ที่เครื่องบินนะคะ แล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นสัตว์จริงแต่เขาตายแล้วเลยมา stand ไว้นะคะ
เด็กๆสนุกกันเลยนะ เพราะว่าแบบมีอะไรแบบแปลกๆแล้วมีแบบสัตว์ที่เขาเหมือนกับเป็นสัตว์จริงแต่ว่าสตาร์ฟเอาไว้นะเขาก็จะตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คนค่ะ นี่คือสัตว์ที่เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ เขาเอามารวมตัวกันและ stand เอาไว้ค่ะ
คือหอมในปากแบบอบอวล อบอวลมาก แต่ที่เขาคั่วข้างนอกแบบมันทำให้หอมมากเลย หอมแบบ
อันนี้จะเป็น mixed berry นะครับอยู่ด้านในนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นราสเบอร์รี่มูสแล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่มูสนะครับ แล้วก็จะมีเป็น red velvet brownie ครับผม
จริงๆวันคริสต์มาสแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันเนาะ เป็นวันหนึ่งที่มีรอยยิ้ม เป็นวันหนึ่งที่มีเสียงหัวเราะ ตั้งแต่วันที่จิ๊บได้ของขวัญจากโบรกเกอร์ มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก แค่รู้สึกว่ามีใครสักคนเห็นความสำคัญของเรา มันก็มีความสุขมากแล้ว ถือว่าเป็นวันที่เรามีโอกาสได้ทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับใครสักคน เหมือนที่จิ๊บพาครอบครัวไปทานข้าว เด็กๆสองคนได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งพ่อและก็แม่ ซึ่งนานๆทีเราจะได้ทานข้าวกัน4คนพ่อแม่ลูก ถึงแม้ว่าจิ๊บและอดีตสามีจะแยกทางกันไป แต่ว่าจิตใจของลูกจิ๊บไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาขาดใครเลย แต่เพียงแค่วันนี้มันเป็นวันที่มันเติมเต็มทำให้รู้สึกว่าจิ๊บได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ รู้สึกว่าเขามีความสุขมากกว่าทุกๆวัน ก็ถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะสำหรับคริสต์มาสปีนี้ของขวัญที่จิ๊บได้บอกไปแล้วว่าจิ๊บได้ตั้งใจทำเพื่อออกมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆก็เป็นสิ่งดีๆที่จิ๊บรู้สึกว่าความสุขของผู้มอบให้หวังว่าผู้รับคนที่นำระบบของจิ๊บไปใช้เขาเอาไปทำกำไรเขาไปสร้างรายได้แล้วเขามีความสุขเขามีรอยยิ้มอยากทำให้มันเสร็จเร็วๆเนาะแล้วก็ตอนนี้ตลาดเปิดละแต่ตลาดเปิดแบบซบเซา <laughs> ตลาดเปิดแบบ ไม่รู้เปิดจริงหรือเปล่านะรู้สึกว่าราคาไม่ได้ไปไหนก็ช่วงที่ราคาไม่ได้ไปไหนระบบ EA ของจิ๊บก็ตัวเก่ากับพี่เทรดก็ยังทำงานอยู่นะคะซึ่งตัว EA ของจิ๊บก็วันนี้นะคะตัว Scoop Up Gold ก็ทำกำไรในภาวะที่ราคาไม่ไปไหนก็ 6 เหรียญโอเคค่ะถือว่าก็ดีนะยังได้อยู่นะคะแล้วก็ Scoop Up EU บน Broker Robo ตลาดซบเซาค่ะแทบจะราคาไม่ไปไหนเลยก็เก็บกำไรมาอยู่ที่ประมาณ 3.5 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐค่ะอ่ะนี่ก็คุมพอร์ตกันไปต่อค่ะทำหน้าที่คอยมอนิเตอร์กันไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงของขวัญที่จิ๊บตั้งใจจะแจกให้เกริ่นสักนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจิ๊บจะ backtest ดูการทำงานของมันนิดนึงนะคะมันเป็นวิ่งราวอ่ะคือแบบตั้งใจที่จะให้เข้าราคาที่แม่นยำเข้าแล้วบวกเลยบวกปุ๊บแล้วก็เก็บกำไรสั้นๆเข้าแบบวิ่งราวจริงๆจริงๆแล้วตัวระบบเนี่ยจิ๊บเคยนำมาใช้ก่อนนานประมาณ2ปีที่แล้วแล้วก็มันก็ทำกำไรได้ดีมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งมันเจอ Brexit แล้วตอนนั้นจิ๊บเป็นมือใหม่อ่อนหัดในเรื่องของ EA อะค่ะพอแบบว่ามันใช้ไม่ได้ครั้งหนึ่งจิ๊บก็ทิ้งมันเลยแล้ววันนี้จิ๊บเหมือนกับว่าเราเติบโตขึ้นในการพัฒนาระบบแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันทำงานได้ดีมาตลอดมันเข้าแล้วมันก็กำไรแบบกำไรเร็วมากทำไมเราไม่เอามาปรับเพราะฉะนั้นตัวเวอร์ชันเนี่ยจิ๊บก็เลยเอาเพียงแค่มาปรับนิดเดียวเองคือเอามาให้มีวิธีการแก้พอร์ตในตัวแค่นั้นเองค่ะก็เลยเป็นระบบที่ค่อนข้างจะน่ารักพอสมควรเลยแล้วรู้สึกว่าจิ๊บอยากจะเอามาตัวนี้มาแจกเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็น dashboard เพื่อที่จะ run หลายๆคู่พร้อมๆกันได้หรืออยากจะ run ในคู่เดียวก็ได้เดี๋ยว backtest ให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะคะ เห็นไหมคะอันนี้เข้าออเดอร์แล้วนะคะแล้วก็มี TP อันนี้ถ้าเกิดว่าเข้าแล้วไม่บวกเลยมันจะเปิดไม้เพิ่มแล้วก็เก็บกำไรค่ะ อันนี้เข้าแล้วค่ะ เก็บกำไรค่ะ เข้าแล้วเก็บค่ะ แบบนี้นะคะเข้าแล้วก็เก็บค่ะ เข้าแล้วค่ะ ไม่โดน TP นะคะ เก็บเรียบร้อยค่ะ เข้าเรียบร้อยค่ะ เปิดเพิ่มค่ะ ไม้นี้เจอไม้แก้นะคะ ก็จะมีวิธีการแก้พอร์ตด้วยการเปิดไม้เพิ่มเป็น martingale มันต้องเจออยู่แล้วค่ะเวลาที่ตลาดเป็นเทรนหนักๆไม่มีอะไร 100% นะคะเดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะสามารถแก้ได้ไหม เรียบร้อยค่ะ เปิดเพิ่มค่ะ เก็บกำไรค่ะ ถูกเปิดอีกครั้งนะคะ เก็บกำไรค่ะ มาดูนะคะ เวลาดูการแสดงผลอันนี้ทุน 500 เหรียญผ่านไปประมาณ 1 เดือน 10% นะคะ ก็สำหรับ 1 คู่จะเห็นได้ชัดเวลาเส้นเขียวกับเส้นน้ำเงิน ถ้าเทียบเรียบเลยแทบจะไม่ได้โดนลากจะมีโดนลากช่วงนี้ เก็บกำไรเรียบร้อย เปิดเพิ่มเก็บค่ะ นี่มันกลยุทธ์วิ่งราวชัดๆเลยฉกแล้วก็เก็บเลยวิ่งนี่มันวิ่งราวชัดๆ เก็บเรียบร้อยค่ะ เปิดเพิ่มค่ะ เปิด sell ค่ะ เปิด sell เพิ่มค่ะ เก็บค่ะ โอเคไหมทุกคนระบบการทำงานเป็นแบบนี้นะคะ เข้าระบบเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่บวกล่ะ if else ค่ะ ไปดู EP ก่อนนะ คือเริ่มฉลาดแล้วไง เมื่อก่อนแบบมั่นใจอย่างเดียวเลยแบบเข้าแล้วต้องบวกเลยนะคะ แล้วก็ MM เอา พอเจอ Brexit ทีนึงนอยเลยนะ แต่จริงๆแล้วพอปรับปรุงดีกว่า ก็เลยพัฒนามาค่อนข้างแบบสวยเลยนะคะ ก็จากทุน 500 เหรียญ test ไปก็ได้ประมาณ 2,500 กว่าเหรียญนะคะ สวยงามสวยงาม อันนี้สำหรับคู่เดียวนะ แต่ว่าทำออกมาเป็น dashboard เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะว่า 1 คู่มันออเดอร์เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะมีพื้นที่เหลือในการเปิดออเดอร์ได้กี่คู่ ก็ลองไป Money Management กันดูเองละกัน นี่ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ตั้งใจจะให้เพื่อนๆเอาไปใช้ทำกำไร เอาไปใช้เทรดทำมาหากินกันเลย จิ๊บไม่ห่วงเลย ขอให้เพื่อนๆมีกำไรแค่นี้เรา happy แล้วเราจิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บไม่ใช่คนขยันนะที่บอกเลยว่าจิ๊บเป็นคนขี้เกียจเมื่อเราเป็นคนขี้เกียจเราต้องหาเครื่องมือหรือเครื่องทุ่นแรงที่จะทำให้เราสบายขึ้นเราไม่ต้องเหนื่อยในการเทรดมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีความรู้ในการเทรดด้วยนะคะ ต้องรู้ด้วยว่าบางทีแบบมันโดดามากเกินไปนะ เราปิดระบบไหมนี่คือการ backtest ผลที่ผ่านมาเนี่ยดี แต่ว่าไม่มีใครแบบรู้อนาคตล่วงหน้าได้นะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะไม่ได้เป็นอย่างในอดีตก็ได้นะคะ ก็ต้องมีความรู้ด้วยแหละ ก็ความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ส่วนใครที่แบบไม่มีความรู้เลยอย่างเช่นอย่างเดียวเดี๋ยวจิ๊บ test อะไรเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ก็อาจจะวางเป็นเปิดพอร์ต copy trade อีกสักหนึ่งพอร์ตนะคะ ส่วนใครที่มีความรู้รู้ทันเหตุการณ์รู้สึกแบบแก้ไขปัญหาได้ก็อยากจะนำไปใช้ก็สามารถขอได้เลย เดี๋ยว launch เมื่อไหร่ที่จะประกาศบนหน้าเพจเพื่อนๆคอยติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ที่ถึงนี้ ขอให้ปี 2565 เป็นปีที่วิเศษวิสุทธ์สำหรับคุณ เป็นปีที่ทำให้คุณถึงเป้าหมาย ทะลุเป้าหมาย ทุกอย่างก็กำลังจะกลับมา แล้วก็ปลดล็อกดาวน์แล้ว ไปต่อสิคุณ อะไรที่เคยวางแผนไว้เอากลับมาทำอะไรที่เคยคิดเอาไว้อย่าลืมมันค่ะ เอากลับมาทำ มันไม่มีคำว่าสาย มันแค่ถูกเลื่อนออกไปเฉยๆ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สำเร็จเลย ที่ขอให้ปีนี้คุณประสบความสำเร็จ สำเร็จแบบติด speed เลยนะคะ แล้วก็พบกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ